สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Online Solution จำกัด วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม ไปดูการติดตั้ง Power Save ที่โรงงานญี่ปุ่นระดับโลก ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดชลบุรี ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โรงงานแห่งนี้ติดตั้งเครื่องช่วยลดค่าไฟฟ้า Power Save มากกว่า 150 เครื่อง ค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ 28-30 ล้านบาท ลดค่าไฟฟ้าลงเดือนละกว่า 1 ล้านบาท เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่น Toyota Mazda Ford และอีกหลายๆค่าย โรงงานแห่งนี้เริ่มต้นจากการทดสอบติดตั้งเพียง 2 เครื่องกับมอเตอร์ แล้วลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 13%คุ้มทุนภายใน 5 เดือน ทำให้มีความมั่นใจ ทดลองติดตั้งเพิ่มอีก 25 เครื่อง ทำให้ลดค่าไฟฟ้าประมาณ 350,000 บาท และได้ทดลองติดตั้งกับเครื่องจักร CNC กว่า 10 เครื่อง ก็สามารถใช้งานได้ดี ไม่มีผลกระทบอื่นๆ กับเครื่องจักรเลย ได้ติดตั้งเพิ่มเติมปัจจุบันนี้กว่า 150 เครื่อง เป็นผลให้ลดค่าไฟฟ้าลงได้เดือนละกว่า 1 ล้านบาท ช่วยลดการใช้กระแสไฟฟ้า ปรับปรุงความดันไฟฟ้าให้ดีขึ้น ลด surge และ peak demand ช่วยลดภาระของ capacitor bank ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องจักร ทำให้ลดค่าใช้จ่ายการซ่อมบำรุงลงไปได้มากมาย ติดตั้งครั้งเดียวใช้งานได้ตลอดไป รับประกัน 2 ปีเต็ม มีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ทันที สนใจติดต่อได้ที่ www.onlinesolution.co.th หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 042 8099